ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ พา มาชมที่นะครับที่สวย นะครับอยู่ในเขต เทศบาลตำบลนิเวศครับอำเภอธวัชบุรี เป็นที่แปลงใหญ่นะครับ เนื้อที่ 24 ไร่นะครับ 24 ไร่เศษ เป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ ตั้ง ให้ท่านดูพื้นที่นะครับ เหมาะแก่การทำรีสอร์ททำบ้านสวนหรือทำฟาร์ม นะครับภายในพื้นที่นะครับเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับ ล้อมไว้หมดแล้วนะครับล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้ว แล้วก็ มีบ่อน้ำประปานะครับ มีหอถังพักน้ำสองหอนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ มีไฟฟ้าใช้ และที่สำคัญนะครับมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ที่ดินจะขายพร้อม สิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็คือบ้านนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0890157665 ครับเนื้อที่ 24 ไร่กว่านะครับ สอบถามราคาได้ครับไม่แพงนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ว่างเปล่านะครับ หรือที่ทำเลทองนะครับอยู่ใกล้ กับถนนสี่เลนนะครับสี่เลนเส้นร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับ ไม่ไกลจากเมืองนะครับประมาณ 8 กิโลนะครับ จากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เหมาะแก่การทำฟาร์มทำ ธุรกิจจัดบ้านจัดสรรนะครับ หรือรีสอร์ทต่างๆ หรือเป็นที่ สร้างบ้านนะครับ เนื้อที่กว้างมากครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวย นะครับ สวยแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ฝาก ให้ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ้านด้วยขายบ้านด้วย
เข้าไปอีกเหรอ
เอาอีกมันยาวลงเลยเอาเจ้าของว่า24ไร่เนาะนี่หลายเท่าไหร่ ยาวลง นี่เรียกเศร้าปลูก
อันนี้คือคนมาเซาบ่
แม่นเพิ่นเศร้าเล่าวันนี้เราให้เศร้าเศร้าแล้ว
ป๊าดเบิดนี่
เออหมดเนี่ย
อ๋อมันเป็นอาณาจักรเดียว
เออเดี๋ยว
ล้อมรั้วไปหมดแล้วใช่ไหม
ตะกี้แม่นล้อมรั้วแล้วนี่ มีขุดนี่นั่นด้วย ล้อมไม่หมด จอดรีวิวนี่เลย มันสิสวย
อืม
เจ้าเอาแมคโครมันดันออกเลย
ดาเนี่ย
ที่มันสวยหน่อยที่มันสิเป็นลง เดี๋ยวไปสิรีวิวได้ ถ่ายเครื่องหนึ่งเด้อ เขาให้เซา ว่าจะให้เซา มาขุดดินเล่าไปขาย
โอ้คนกะจัดหลายเนาะ
นี่ ถ่ายเลย ถ่ายบาทเลย